เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ติดถนนลาดยางเดินทางสะดวกสบาย ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรนะครับ ไม่มีค่าส่วนกลาง พื้นที่เหลือเยอะครับ เป็นส่วนตัวไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ มีที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ทำสนามหญ้าปลูกพืชผักสวนครัวได้สบายๆเลยนะครับ บ้านสร้างใหม่ครับ หลังใหญ่ ๆ เลย มีถึง 4 ห้องนอนเลยนะครับ หลังนี้ 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงนั่งเล่นโรงจอดรถก็ทำให้พร้อมครับ ยังมีของแถมให้ด้วยอย่างเช่น ถังน้ำ ปั๊มน้ำ ติดตั้งมุ้งลวดเหล็กดัดครบ มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟก็ติดตั้งให้ครบนะครับ พร้อมอยู่พร้อมใช้งานได้เลยครับ บ้านสวยๆหลังใหญ่ๆก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านสวยเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับท่านใดสนใจก็ไปดูกันได้ แปลงนี้อยู่สันปาเป้าครับ สันทรายเชียงใหม่ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม จะนัดดูที่ดูบ้านสามารถติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ครับ หลังนี้ทำเลดีเดินทางสะดวก ห่างจากถนนสายเชียงใหม่เชียงรายแค่ 1.4 กิโลเท่านั้นเอง ห่างเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ 11 กิโลนะครับ ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญ บ้านหลังใหญ่พร้อมอยู่ในราคาเพียง 2,590,000 บาท สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ